ภูวินไม่ผิดภูวินถูกเสมอ เจอแจวครับ ขอบคุณมากที่เรา
กวนเยอะสุด
ที่ทุกคนมาเจอแจวกับเราสองคน มันเป็นเวลานานอยู่นะ
ๆสวัสดีครับครับผมฮัลโหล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 ทำไมนี่ไม่ติดนะสรุปทำไมนี่ไม่ติดนะ
เอาเพราะคุณใช้ไม่เป็นไง
แล้วเฮ้ยแรงมาก
อืม
โอ้โหดูพูดเดี๋ยวนี้พูดจาไม่ดีเลยนะเนี่ยโอ้โห
เอา
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เขาเขาแบบว่า อ่อยเก่ง
เอาเอาเขา งอนเฉย
ไม่งอน
ไม่งอน
โอ้โหนี่บอกให้นะตอนถ่ายซีรีส์นี่เอาไม่เอาเดี๋ยวไม่พูดเดี๋ยวไม่พูดเดี๋ยว
<laughs> งอนใช่
ผมจะบอกว่าคุณแกล้งผมเยอะแต่ผมว่าแกล้งคุณเยอะเหมือนกัน
ผมไม่เคยเริ่ม <laughs> ผมพูดแค่คำนี้ผมไม่เคยเริ่ม อ่าโอเคโอเคก็บอกแรกแล้วสวัสดีครับทุกคนเดี๋ยวไปแล้วนะบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายเจอกันวันวันไหนวะวันเสาร์ครับ
เจอกันครับไปให้กำลังใจเยอะๆครับผมวันที่เก้าครับผมครับ
บ๊ายบาย อ๋อไม่ถ่ายรูปเหรอเออใช่ถ่ายรูป